ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ประจำวันที่ สิบหกถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำก็คือชาวราศีมีน ชาวราศีกรกฎ และชาวราศีพิจิกนะคะ โดย channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ การแบ่งลัคนาราศีนะคะ เราใช้หลักของ Western Astrology นะคะ หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการอ่าน general reading ในในช่องนะคะ ในคลิปถัดๆไปนะคะเนื่องจากว่าซินมองว่าบางครั้งบางทีการที่เวลาเราอ่านแบ่งเป็น status อย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะมีเขาเรียกว่าอะไร มีบางมุมหรือบางจุดที่ซินมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ได้แบบช่วยเหลือผู้คนเท่าที่ควร เพราะว่าการมาทำช่องนี้หรือการอ่านทาโร่ก็เหมือนการ healing หรือว่าการช่วยเหลือผู้คนเนาะ เพราะฉะนั้นด้วยความที่อยากให้การอ่านตรงเนี้ยเป็นผลประโยชน์หรือว่ามีประโยชน์สูงสุดนะคะกับคนที่เข้ามาฟัง เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกอ่านในแบบที่เป็นเนื้อหานะคะ โดยที่ไม่ได้แบ่งว่าเป็นคนโสด เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าเป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นซิดก็จะไม่ได้แบ่ง status นะคะ นี่คือเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนะคะจะทำการเหมือนแบบเป็น pick a card สำหรับคนโสดแยกออกไปเลยนะคะสำหรับในแต่ละเดือนนะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็อาจจะไม่ได้มีแบ่งแยกเป็น status แล้วนะคะะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าธาตุน้ำนะคะ สิบหกถึงยี่สิบเก้าอ๋ออ่ะมาเริ่มกันนะคะสำหรับของชาวธาตุน้ำนะ สิบหกถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ สิบหกถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะเป็นยังไงบ้าง มี energy หนึ่งใบค่ะ Hierophant นะคะอ่าดูบรรยากาศกันนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ สิบหกถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่า ตัวคุณหรือเขาอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์นี้แล้ว มีคนบางคนรู้สึกเฉยๆนะคะกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ คือไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ไม่ว่าจะมีประเด็นปัญหาอะไรใดๆ คือเริ่มเฉยเริ่มนิ่งแล้วนะคะ เรื่องที่เคยมีประเด็นปัญหากันมาในอดีตนะ สำหรับในสองสัปดาห์นี้ก็จะยังมีอยู่นะคะ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่มันจะเป็นเรื่องเดิมๆ ทีนี้ปกติแล้วเนี่ย คนหนึ่งคนในความสัมพันธ์เนี้ยเวลาเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ย บางคนอาจจะมีการ เอ่อ take action ในเชิงที่ว่าแบบไม่สบายใจ รู้สึกหงุดหงิดจังเลยนะคะ เราต้องจับเข่าคุยกันเรื่องนี้ ต้องแก้ไข ต้องทำนู่นทำนั่นทำนี่ แต่ในช่วงเนี้ยคุณไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นแล้วอะ พอเรื่องนี้เกิดขึ้นคุณก็ เออ เกิดขึ้นอีกแล้วเหรอ อืม ปล่อยมันไปเหอะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดูมีคนที่มุ่งเน้น เน้นไปในเรื่องของความสุขของตัวเองมากกว่านะคะ มากกว่าที่จะมานั่งแก้ไขปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ เนื่องจากในอดีตที่ผ่านมานะคะ มีคนหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ที่พยายามในการแก้ไขปรับปรุงนะคะ แล้วก็พยายามประคับประคองความสัมพันธ์มาในระดับที่เขาคนนั้นรู้สึกว่าเขาก็ทำมากพอแล้วนะคะ ดูธาตุน้ำกันดีกว่านะคะน่าจะเป็นตัวของชาวธาตุน้ำเองที่มีความรู้สึก hopeless ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือคุณไม่ได้มีความคาดหวังหรือไม่ได้มีความหวังอะไรใดๆให้กับความสัมพันธ์นี้แล้วอะว่ามันจะเป็นไปได้ดีกว่านี้ มันจะดีขึ้น หรือว่ามันจะแฮปปี้มากขึ้น มันจะกลับไปดีได้เหมือนเดิม หรืออะไรอย่างเงี้ย คือคุณไม่ได้คาดหวังอะไรกับความสัมพันธ์นี้แล้ว เนื่องจากว่าคุณเจ็บมาซ้ำๆนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องราวที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เหมือนช่วงจังหวะเวลาที่คุณก็เริ่มรู้สึกนิ่งๆ รู้สึกเฉยๆกับความสัมพันธ์ แล้วก็เริ่มถอย เพราะว่าคุณเองก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้วนะคะ คุณลึกๆอะคุณยังมีใจให้เขาอยู่นะ คนคนนี้ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่ แต่คุณไม่ได้เชื่อแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเวิร์กได้จริงๆนะคะ โอเค ครึ่งหลังกุมภาพันธ์นี้นะคะ เขาคนนั้นของธาตุน้ำเป็นยังไงบ้าง สี่เหรียญ King of Swords Eight of Wands นะคะ แล้วก็เป็นไพ่หกถ้วย ยิ่งคุณเดินออกจากคนคนนี้ ยิ่งคุณเดินห่างจากคนคนนี้เท่าไหร่ เขาก็ยิ่งเดินเข้าใกล้คุณมากขึ้นเท่านั้น คนคนนี้ไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไปนะคะ ยังอยากที่จะมีคุณอยู่ แล้วช่วงสองสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงสองสัปดาห์ที่เขาเครียดหนักมากเกี่ยวกับในเรื่องของคุณ รู้สึกไม่สบายใจเลยนะคะ ทำยังไงดีถึงจะได้คุณกลับคืนไป ทำยังไงดีคุณถึงจะกลับไปคุยดีกับเขาเหมือนเดิม ทำยังไงคุณถึงจะกลับไปแคร์ ทำยังไงคุณถึงจะกลับไปสนใจไปใส่ใจเขาเหมือนเดิมนะคะ มีคำถามพวกนี้วนเวียนเต็มไปหมด ถ้าสมมติในอดีตที่ผ่านมาคนคนนี้นะแบบไม่ค่อย text หาคุณเลย ไม่ค่อยแคร์ ไม่ค่อยใส่ใจอะไรใดๆก็แล้วแต่ สองสัปดาห์นี้จะเห็นชัดมากว่าเขาพยายามทำ แล้วนอกจากเขาพยายามทำ พยายามเข้าหาคุณแล้ว เขายังพยายามให้ในสิ่งที่คุณเคยอาจจะพูดก่อนหน้านี้ เช่นสมมุติ อันนี้สมมุตินะ เอ่อ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยบอกเขาว่า เออ อยากให้เขาใส่ใจมากกว่านี้ ในช่วงนี้เขาจะทำให้ แต่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีข้ออ้างว่า เอ่อ เขายุ่ง เขานู่น เขานั่น เขานี่ แต่ตอนนี้เขาจะมีสิ่งนั้นให้คุณละนะคะ โดยปราศจากข้ออ้างใดๆ เพราะเขายังอยากที่จะรักษาคุณเอาไว้อยู่นะ เพราะฉะนั้นฉันมองว่าในช่วงจังหวะเวลาที่คุณกำลังจะเดินออกจากคนคนนี้นะคะ เขาเองก็จะยิ่งใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาหาคุณมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นระยะมันระยะห่างระหว่างกันมันก็เลยยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมาก เพราะว่าคุณขยับออกเขาก็ขยับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอ clarify เอ่อ The Hierophant หน่อยนะคะเอาจริงๆ ธาตุน้ำอะมีความรู้สึก เอ่อ พยายามนะคะ อยากที่จะถอยห่างออกจากความสัมพันธ์นี้ เนื่องจากคุณมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยที่คุณประคับประคองกันมาอย่างยาวนาน คุณมีความรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เซิร์ฟในสิ่งที่คุณต้องการก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยพยายามในการทำใจ แต่ในขณะที่คุณพยายามทำใจ ในขณะที่คุณพยายามจะเดินหันหลังออกเนี่ย เขาก็พยายามที่จะเข้ามานะ เพราะเขาไม่ได้อยากที่จะเสียคุณไป แล้วเขาจะ take action ยังไงอีกคะเขาพยายามในการที่จะทำให้คุณน่ะเชื่อมั่นหรือเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเขาเนี่ยจะเป็นในสิ่งที่คุณต้องการได้ เขาสามารถให้สิ่งใน เขาสามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการได้ เขาสามารถที่จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันแฮปปี้ได้อีกครั้ง เขาสามารถให้นู่นให้นั่นให้นี่ได้ คือเขาพยายามที่จะทำให้คุณมั่นใจในตัวเขานะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำ แล้วคนคนนี้มีความเครียดมากแบบ energy เขาเครียดมากคุณ คือเซตแรก เซตแรกที่มันเป็น Four of Cups แล้วก็เป็นไพ่ King of Swords อันนั้นก็เครียดแล้วใช่ไหมนี่ The Moon แล้วก็เป็นไพ่สี่ถ้วย คนคนนี้คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาจริงๆในสองสัปดาห์นี้ ไม่เคยที่จะไม่คิดถึงเรื่องคุณเลย ถ้าเงียบไปนั่นก็คือคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะกลับมาคุยหรือว่าจะทำยังไงดีให้คุณกลับไปรักเขาเหมือนเดิม ให้คุณกลับไปแคร์เขาเหมือนเดิม เขาควรที่จะต้องทำยังไงนะคะ เอาคำดีกว่านะ เอาคำความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ในช่วงสองสัปดาห์นี้ ธาตุน้ำเป็นอย่างไร โอ้ Wheel of Fortune ออกมานะคะ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำอะไรก็มาเอาคุณไม่อยู่แล้วอะในตอนเนี้ย เรื่องราวมันอาจจะสลับกันได้นะ แต่มีคนหนึ่งคนที่ ที่โดนทำเสีย ทำให้เสียความรู้สึกบ่อยๆเข้าอะ จน จนไม่ มันไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วอะ แล้วมันไม่รู้สึกอะไรอีกแล้วแบบจริงๆ แต่แค่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะตัดใจ แต่ถามว่าปลงไหม คือปลงไปเยอะมาก เอาคำความรักความสัมพันธ์ ก็จะยังเป็นแบบนี้เหมือนแบบ คุณเองพยายามที่จะนิ่ง เขาเองก็พยายามที่จะพูดคุย อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เขาเองจะเหนื่อยมากเลยนะ ในช่วงสองสัปดาห์เนี้ย เพราะเขาพยายามอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์อะ มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ในขณะเดียวกันนะ ไม่ว่าเขาอะจะพยายามทำอะไรยังไงเท่าไหร่ เหมือนคุณตัดสินใจไปแล้วอะ ธาตุน้ำ คุณตัดสินใจไปแล้วว่า คนคนนี้อาจจะยังไม่ใช่ คนคนนี้อาจจะยังไม่สามารถให้ในสิ่งที่คุณต้องการ หรือเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ work แล้วคุณตัดสินใจไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองก็อาจจะต้องพยายามในการเคลียร์ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ให้มันชัดเจนมากกว่านี้นะคะ ถึงแม้จะตัดสินใจแล้วนะ ก็อาจจะต้องเคลียร์มากกว่านี้ เพราะว่าดูเหมือนบางคนนะที่ยังอยู่ตรงเนี้ย เป็นเพราะความสงสาร เป็นเพราะความเห็นใจนะคะ บางคนเห็นเขาเห็นว่าอีก เห็นว่าคนที่เรากำลังจะเดินออกมา คือเขาแย่มากจริงๆก็ยังอยู่ เพราะว่าอาจจะมีความสงสารหรือความเห็นใจ เนื่องจากว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้จบลงเนื่องจากความที่แบบอยู่ๆมันหมดรักกันไปเองอะไรเงี้ย มันไม่ได้เกิดจากสิ่งนั้น แต่มันเกิดจากการที่ถูกทำร้ายจนเราเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันไม่ work แล้วนะคะ แล้วความรู้สึกก็ค่อยๆลดลงมา เพราะฉะนั้นความรักอะคิดว่ายังอยู่นะ ความรักยังอยู่ ความเห็นใจยังอยู่ แต่ว่าในความเป็นจริงอะ คือเราก็เห็นว่าเราไม่สามารถที่จะไปกันได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใน episode นี้นะ ต่างคนต่างมุมมองนะคะ ธาตุน้ำ แต่ซินมองว่าคนหนึ่งคนในความสัมพันธ์นี้ตัดสินใจไปแล้ว แล้วก็ ดูแล้วก็ยากในการที่จะดึงกลับมานะคะในสองสัปดาห์นี้นะคะเอาละค่ะสำหรับใน episode นี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ